ตอนนี้ทีมปั้นจันกำลังดำเนินการในการ ขยับตัวปั้นจันนะฮะมาที่ตำแหน่งเสาเข็ม เดิมทีเนี่ยเป็นต้นแรกนะครับ หมายเลข32ลำดับที่1อันนี้ไม่ใช่ต้นแรกนะจริงแล้วมันเป็นต้นที่2นะครับ วันแรกที่ตอกเนี่ยปรากฏว่าตอกไม่ลง นะครับเพราะเนื่องจากว่าณวันนั้นเนี่ยเราสันนิษฐานว่าน่าจะเจอเสาเข็มเดิมนะครับซึ่งเป็นซากเสาเข็มนะครับวางนอนอยู่ ใต้พื้นดินเนี่ยลึกลงไป50เซนติเมตร ตอกลงไปแล้วเนี่ย ตอกไม่ลงตอกไม่ผ่านนะครับเลยต้องย้ายมาต่อที่เสาเข็มหมายเลข32นะครับเป็นต้นที่1แทนนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะดำเนินการ ตอกเสาเข็มต้นนี้ครับ ว่า เราจะสามารถทะลุผ่านขีดจำกัดได้หรือไม่คือจริงแล้วเนี่ยไอ้ซากเสาเข็มตรงนั้นนะฮะเราขุดแล้วนะครับก็ใช้รถขุดตักครับมาขุดไปแล้วนะครับซึ่งจริงแล้วปรากฏว่ามันเป็นพื้นคอนกรีตครับเป็นแผ่นพื้นคอนกรีตเดิมที่ฝังอยู่ใต้ดินนะครับเอาออกไปแล้ว นะครับเชื่อว่าวันณตอนนี้น่าจะสามารถตอกเสาเข็ม ต้นนี้ผ่านได้แน่นอนเดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะตอกผ่านได้ดังที่เราคาดการณ์หรือไม่ครับมาดูครับ เอาครับตอนนี้ ตั้งเสาแล้วครับ และเมื่อสักครู่นี้เพิ่ง เติมน้ำมันไปครับปั้นจัน ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ วางตำแหน่งเสาให้ ถูกต้องตามตำแหน่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่า ต้นหมายเลขหนึ่งเดิม นะเดิมทีเนี่ยต้นนี้นะฮะจะเป็นตำแหน่งที่จะต่อเป็น ต้นหมายเลขหนึ่งนะครับ เสาเข็มต้นแรกต้นหนึ่ง แต่วันก่อนต่อไปแล้วก็ ติดแผ่นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่เป็นซาก พื้นอยู่ใต้ดินลงไป50เซนติเมตรนะครับ วันนั้นตอกไม่ลงครับ จำเป็นต้องย้ายมาตอกต้นหมายเลข32นะฮะ เป็นต้นระดับที่1แทน เอาครับ ต้นนี้ฮะ จากเดิมเป็นต้นหมายเลข1นะครับ ตอนนี้จะกลายมาเป็น เสาเข็มต้นลำดับที่26แทนครับดูว่าจะตอกลงไม่ลงยังไงนะฮะเดี๋ยวดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะฮะ เอาครับเริ่ม การตอกนะครับ เสาเข็มหมายเลข1เดิมนะครับ ต้นที่ติดปัญหานะครับว่าเจอพื้นคอนกรีตอยู่ข้างล่างตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มตอกมาลุ้นกันต่อนะว่าจะ ตอก ผ่านฉลุย เลยหรือไม่นะฮะ เอาละครับ ไปนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละลงไปแล้ว แตกต่างจากวันแรกเลยนะฮะ วันแรกนี่ลงไป50เซนติเมตรนี่สะท้านเลยนะฮะ เรียบร้อยครับลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ลงไปเนี่ยลึกไปก็ น่าจะต้อง มีถึง ตอนนี้น่าจะอยู่ที่สัก3 เมตร เหลืออยู่3 เมตรก็ลงไป8 เมตรแล้ว ท่อนที่1ลงไปแล้วตอนนี้ก็เอาท่อนที่2มา ต่อแล้วครับเดี๋ยวก็จะทำการเชื่อมด้วยไฟฟ้า ต่อไปนะฮะ มาดูลุ้นกันต่อ เสาตัวนี้จะ จบอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงของท่อนสุดท้ายครับ เอาละครับเชื่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำการ ตอก ท่อนที่2ครับ เดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะมาดูเรื่องของระยะนับกันฮะ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายของ เสาเข็มครับกำลังเช็คโบเขาแล้วก็กำลังเช็ค last 10 โบอยู่นะครับ มาดูฮะเป็นยังไงฮะ โอ้ได้ระยะสวยงามครับ2 เซนครึ่งได้เนาะ เรียบร้อยสวยงาม จากอดีตเสาเข็ม ต้นที่1และแล้ว วันนี้เขาก็กลับมา มาด้วย สถิติระยะนับครับ 2.5 เซนติเมตรกับการตอก 10 ครั้งยกลูกตุ้ม 55 เซนติเมตรน้ำหนักลูกตุ้ม 5 ตัน